ใครอยากให้พื้นหลังของเรามันเบลอนะครับ แบบนี้ ผมแนะนำนะครับกับตัว Background Remover นะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟิลเตอร์ของตัว OBS นะครับผมสำหรับคนที่กำลังทำไลฟ์และคือตัวเองไม่มี background ที่เป็นพื้นหลังเขียว ใครสนใจอยากใช้นะครับ เราพิมพ์คำว่า OBS นะครับ Background Remover นี่ตัวนี้เลยนี่มันจะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมาแล้วกดไปที่ go to download นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ ก็ต้องบอกไว้เลยนะว่ามันมีทั้งของ Mac ของตัว Windows แล้วก็ของตัว Linux นะครับ ของผมใช้เป็นตัว Windows นะครับ ก็โหลดตัว Windows มา โหลดเสร็จปุ๊บติดตั้ง คือหลังจากโหลดเสร็จปุ๊บ คือถ้าใครค้าง OBS ไว้อะไรเงี้ยก็ออกมาก่อน แล้วก็มาที่ตัว Video Capture นะครับ กดไปที่ตัวฟิลเตอร์นะครับ กดมาที่ Add นะครับ ของใครขึ้นแล้วมันจะขึ้นคำว่า Background Remover ตรงนี้เลย หัวข้อที่ 2 นะ ก็สำหรับผมผมโหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเลือกปรับเองได้เลย ว่าเราจะเอาประมาณไหนนะ อย่างผมตั้งประมาณนี้ จริง ๆ ผมใช้อยู่แค่ 2 ตัวเว้ยทุกคน ผมใช้เป็นตัว Simulate กับตัว Blur Background นะ ใช้แค่นี้พอ แค่นี้ก็อยู่แล้วแหละจริงๆ เพราะว่าความต้องการของเราก็คืออยากให้พื้นหลังมันเบลอแค่นั้นแหละ ผมก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย